สวัสดีครับ ผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะวันนี้อยู่กับ Ford Ranger เป็นตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ วันนี้เป็นชุดแต่ง ชุดเหล็กนะครับ ชุดเหล็ก Hamer นะครับ รอบคันเลย มีกันชนหน้าหลัง roll bar บันไดนะครับ เป็นของ Hamer นะฮะ เดี๋ยวไล่ชมทีละจุด ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นอ่า Wildtrak ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่ เปิดตัวเมื่อ ห้า พฤศจิกายนนะ เป็นตัวใหม่นะครับ สีเขาจะ อ่าพวก มือจับเนี่ยจะเป็นสีดำ ดำเงานะครับอ่า ในส่วนของกันชนนะครับ ด้านหน้าเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น Hamer นะครับ รุ่น เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ไฟกลมนะ แล้วก็ตัวนี้ต้องเปลี่ยนกระจังใหม่นะครับ เป็นทรง Raptor นะฮะ ตัวนี้ ตัดเป็น ford นะครับขาวดำนะ แล้วก็ มีไฟสิวนะครับสามเม็ดสีส้มนะฮะ ส่วนกันแคร้งเนี่ยเป็นของเดิมข้างล่างครับข้างใต้นะจะเป็นสีดำนะ ถ้าอยากได้สีแดงก็ต้องเป็น กันแคร้งของ Hamer นะ มีสามชิดนะ ตัวนี้ สามารถติดเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของไฟหน้าเราวางครีบมัสแตงนะ เปิดโคม แบบพรีเมียมนะครับ วางระบบให้อ่า maintenance ง่ายนะครับ เวลามันเสีย เรา เวลามันเสียหรือว่ามันขาดเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรื้อ โคมทั้งหมดนะ เรา maintenance อยู่ด้านนอกนะครับ รับประกันนะครับหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้จับคู่กับคิ้วล้อทรง Raptor นะ ลูกค้าเลือกทรง Raptor นะ แล้วก็ ส่วนแม็กเนี่ย ลูกค้าอยาก ใช้แม็กเดิมนะ ก็เลยเปลี่ยน ยาง วี เอส ที่หนึ่งนะ นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนเดิมนะ อ่า ตัวนี้คู่หน้าก็จะมาพร้อมธงแดงครับ เซ็นเซอร์ หก จุดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ พวกกล่อง Ultrasonic ตัวนี้สกู๊ปนะครับ ติดทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้ไม่บังสายตานะฮะ ติดสติ๊กเกอร์ Ranger นะครับ ซ้ายขวาของฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ Ranger ข้างๆนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกเยอะนะ อ่าแม็กเดิมตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น สีดำดำเงานะล้อจะเป็นดำเงา ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้แก้ ปัญหาในเรื่องของเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ที่ Ford ได้รายงานผ่าน นะครับช่องทาง Ford Thailand นะครับ ตัวนี้มิติล้ออาจจะดู อยู่ด้านในของตัวรถนะฮะเนื่องจากว่า มันเป็นล้อเดิมเนาะแล้วก็ถ้า ถ้าจะแต่งทรงประมาณเนี้ย ก็ แนะนำว่าไม่ต้องใส่คิ้วล้อนะครับ หรือว่า ถ้าจะใส่คิ้วล้อก็ ต้องเลือกล้อที่มัน ไซส์ใหญ่ขึ้นนะ ไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมันจะได้ดู ดูเต็มนะครับ โคมไฟหน้าหล่อๆที่มาสแตงนะครับอันนี้เรา เป็นรุ่นบุกเบิกนะครับที่ทำที่มาแต่ง แล้วก็มี เกิดเป็นกระแสทำตามกันเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดฮัมเมอร์นะครับ รุ่น Shadow นะครับตัวนี้ขาดตลาดนะครับ นี่เราก็ไปหามาได้นะ ข้างๆก็ไม่มีอะไรก็เป็นชุดครอบนะครับ ติด roll bar Hummer รุ่นไทเทเนียม ตัวนี้เราก็เป็นคนบุกเบิกยุคแรกๆนะครับที่มันออกมาใหม่ๆนะฮะ roll bar Hummer นะครับตั้งแต่คลิป คลิปโอ้คลิปต้นๆเลยนะ ก็เกิดเป็นกระแสนะครับ ติดตามกันเยอะแยะ อันนี้ต้องย้อนกลับไปดูนู่นคลิปแรกๆที่ roll bar รุ่นนี้ออกมาครับ แล้วก็นี่ล้อด้านหลังก็จะประมาณนี้ ก็จะหมุนนิดหนึ่งนะ อ่ากันชนท้ายก็จะเป็น Hummer นะครับ เอ เอ็ม ไม่ใช่ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สองนะครับตัวนี้ เซ็นเซอร์สี่จุดใช้ได้นะครับแล้วก็มีห่วงแดงมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟท้ายกับไฟถอยไม่ใช่ไฟถอยกับไฟเลี้ยวนะตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนไฟ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมาที่ฝากระโปรงอยู่แล้วนะครับ อ่านี่เราก็ถอด sport bar ออกแล้วก็ใส่ครอบ กระบะนะครับป้องกันรอยนะครับเข้าไป นี่นะ สามชิ้นนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ เนี่ยคิ้วล้อก็เลือกทำสีดำด้านนะฮะ มิติล้อก็จะดู มุดนิดนึงนะครับ ต้องหาล้อที่มัน ใหญ่กว่านี้ใส่นะ บันไดนะครับ ครอบน้ำมัน ถังน้ำมันนะโอเค ก็รถ คันนี้ก็เป็นของลูกค้าจังหวัด นครราชสีมานะกำลังเดินทางมารับนะฮะ ก็ถ้าสนใจก็ ติดต่อ ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นข้างต้นนะฮะ ขึ้นในคลิปเนี่ยนะครับหรือว่าโทรมานะครับ ผม watford นะฮะ แต่งในทุกแบบนะฮะที่มีนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้ผมต้อง ขออนุญาตนะครับ นำรถไปส่งให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ